กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
พอแล้วมั้ง เฮ้ยพอแล้วมั้งแค่แพ้พีบีเนี่ย
กาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปลาปู
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคู
ตาก็จ้องแลดู
เพราะในคูมีหอยปูปลา
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ ทีนี้ห้ามแพ้นะ